มันมันมันอยู่ในหญ้าสองตัวมั้ง นั่นไงโอ้ตัวใหญ่ โลกว่าเกือบสองโล เออ เกือบสองโลครับตัวนี้ เออ ปลาโถ เออ สุดยอด อืม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พิกัดอยู่ที่บ้านป่าห้าอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายอีกแล้วนะครับ และบ่อนี้ก็ไม่ได้สูบมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับฉะนั้นก็ น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ่อนี้มันจะคุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยครับ น้ำแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงจับกันแล้วนะครับ เมื่อกี้เราได้เอาปลาบางส่วนออกแล้วนะครับ นี่โอ้ ปลาช่อนปลาช่อน ไซส์สวย ปลาดุกด้วย โอ้โหโอ้ นี่หนึ่งตัวปลาช่อน นี่ครับอือโอ้ตกไปแล้ว ไซส์ครึ่งโล ปลามารวมอยู่ตรงนี้ครับ บ่อนี้
แต่เลยถ้าแต่ไม่ได้เห็นอะ
ค่อนข้างแพงนะครับหมื่นสองแต่ว่า ปลามันไม่ค่อยใหญ่ครับ ปลานิลไซส์โลยังไม่ได้เจอสักตัวเลยนะครับ บ่อเมื่อวานอยู่ ข้างๆนี้นะครับ แปดพันห้า ปลานิลไซส์โลเพียบเลยครับบ่อนี้ไม่เจอสักตัว แต่บ่อนี้น่าจะมีลุ้นปลาช่อนครับเมื่อกี้เห็นปลาช่อนเยอะอยู่ โอ้ปลากดก็มี เราจะเอาปลาที่อยู่ในน้ำก่อนนะครับ ส่วนพวกปลาช่อนเนี่ยน่าจะซ่อนอยู่ในหญ้า แล้วก็ฝั่งโน้นครับเป็นหญ้าอยู่ น่าจะมีปลาช่อนซ่อนอยู่ครับ โอ้ตัวนี้ไซส์สวย ตัวนี้ไซส์นี้ราคาประมาณหกสิบบาทต่อกิโลครับโอ้สองตัวรวมกันนี่กันโลนึงโอ้ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย เทียบของเมื่อวานไม่ติดเลยอ่ะถึงจะได้ปลานิลไม่เยอะแต่ถ้าได้ปลาช่อนเยอะเนี่ยอันนี้ก็พอมีลุ้น แต่ถ้าปลาช่อนก็น้อยนี่ จบกันเลยครับบ่อนี้
ข้าวได้เออนี่ละใหญ่สุดๆนี่ละ ใหญ่กว่านี้แบบนี้ละ
อือฮึ
บอกเนี่ยไอ้ปีนี้มันใหญ่กว่าปีหน้าใหญ่อยู่เนาะ
ไม่ได้มาชุบน้องแม่แขวนลูกแถมสามปี
ให้ตัวนั้น ให้สามปีถ้าปล่อยให้อาหารใหญ่นะ
อืม
น้องแม่เขาจ่ายใหญ่นักเนี่ย
มาสู่นี่มันต้องกว่ามาสู่แน่นอน
นั่นไงปลาช่อนนู่นอะโดเข้าไปในหญ้าแล้ว ที่มือนู่นน่ะ เห็นไหมไซส์สวยอยู่นั่นปลาอะไรปลาหมอไซส์สวยเอออะไร
โอ้
เออนั่นโอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย
ต้องทำยังไง
โอ้โหโอ้โห โอ้ โลไหมโลไหมตัวนี้โลไหม เกือบเกือบครับ เจ็ดขีด แปดขีด อืมใหญ่ก็หัว เออนั่น
ไม่มี
นั่นไงหรือเปล่าที่หัวเข่าสิ
อ่าละ
เสร็จพ่อแล้วครับ โอ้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 
เขายกสีสีเนาะ ฮะ ฮะ
ฮะนู่นไงปลาไหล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  ปลาไหล พ่อช้ากว่านี้ผมจับแล้วครับ <laughs> โอ้โหไม่ได้เจอปลาไหลมากี่บ่อแล้วเนี่ย
อยู่ได้ไหมนั่น
ได้อยู่มั้ง
มันจะลอกไหมข้างล่าง
โอ้นั่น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 ปลาหลิมปลาหลิมปลาหลิมปลาช่อน
โอ้กะ
ได้แล้วครับ ตัวนี้เกือบโลอยู่ อืม
มันแค่ไหนมันแค่เลย โอ้ตัวนั้นได้มันแรงแน่
โอ้โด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  มันมันมันอยู่ในหญ้าสองตัวมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหวป่ะ นั่นไงโอ้ตัวใหญ่ โลกว่าเกือบสองโล ได้ไหมได้ไหมโอ้ดูมีอีกตัวหนึ่ง ว่าตัวนั้นไม่ค่อยใหญ่มาก เออ เกือบสองโลครับตัวนี้ เออ ปลาโท เออ สุดยอด อืม ถังดึงมาใกล้ๆหน่อยเอาตะกร้ามาหน่อย ดู ฮะ
หนึ่งสอง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนั่นมีอีกตัวหนึ่ง ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เออเกือบโลครับ
อันเนี้ย คู่กัน
ไม่ถึงโลก็ใกล้เคียง น่าจะมีอีกน่าจะมีอีก
แล้วจะไปยังไง มาเดินเนี่ย
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ ใช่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 เออ เออโอ้นู่น
อีต้น อีตัว
โอ้โดโดหลุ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 ด เออ นี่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  ตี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 นู่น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 
ลงน้ำ
ใช่ตัวนั้นป่ะไม่ใช่มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง เออเอามาเออนั่น
เออได้ผล
มีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เอาตัวนี้ก่อน เออนั่นไง เออนั่นมีอีก เออตัวน้อย ได้ไหมที่
สามตัวโล สี่ตัวโล
ได้แล้วครับไซโล เออนั่นเจออีกแล้ว
ปลาหมอ
เอาปลาหมอเหรอ เอาปลาช่อน
ตัวใหญ่
อือ
โอ้
ฮะ
เข้าทางเยอะ
อ๋อ โอ้สมบัติโบราณ
นี่
นู่นนู่นนู่นหางปลา โอ้นี่เอาดูเอาตะเอาตะนี่
อะไร
เออเอ๊ะใหญ่แต่หัวตัวนี้ เออ
บอกหัวโต
เออนั่น มาดู อันนั้นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หลายโลครับ อ๋อไม่ถึงนิดหน่อย อ๋อ นี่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  ได้อยู่สวยสวย ไปหมอ นั่นนั่นนั่นในหญ้าในหญ้าในรากหญ้า นั่นไงลูกปลาไหลปลาไหลปลาไหล อือ นี่โอ้ ไซโลไหมดู น่าจะถึงอยู่ เออไซโลครับ ปลาดุกอันนั้นปลาดุก เออเออ ปลาดุกมั้งปลาดุกเออ อืม เดี๋ยวให้เอาปลาไปเก็บก่อนนะครับ เออ เออโอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
เจ้าหนอน
เกือบสองโลมาอีกแล้วครับ เล็กกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยโอ้เอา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  เออ มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยเหรอ เออนี่ ฮะฮะ โอ้ปลาบูตัวใหญ่ครับ ครึ่งโลน่าจะได้ น่าจะเกินครึ่งด้วยซ้ำ โอ้นี่ โอ้
โอ้ยปลาบู
ต้องดูดีๆน่าจะเยอะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
อะไรอ่ะ เออนั่น โอ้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  เออ ปลาบูโลหกสิบครับ เออ เจอปลาช่อนเข้าแล้ว ได้แล้วครับโอ้เกือบโล ตัวใหญ่ อืม อืม
นี่ไงปลาช่อนไซโล
ฮะ
นี่ไง
โอ้เจอแล้วครับไซโล เออนั่น
อืม
ได้แล้วครับปลาช่อนไซโลโอ้ แรงดิ้นเยอะ ได้แล้วครับโอ้หลุดอีกแล้ว
ทำไม
อืม
เอา ทำไม มันเยอะแบบนี้
โอ้เจอปลาช่อนอีกแล้วครับ
ใหญ่อีกแล้ว
ตัวใหญ่อีกแล้ว อือ อือตัวใหญ่
ทำไม หลุดบ่อยจังเลยฮะ
ได้แล้วครับเกือบโล
โอ้นี่ปลาช่อน
อีกแล้ว ปลาช่อนอีกแล้ว ตาดีครับ เออ สายสวย ตีปลาอะไรอ่ะ เออปลาช่อน ไซส์นี้โลร้อยครับ โอ้นั่นปลาบูนี่ นี่ปลาช่อนครับ ไซส์ครึ่งโล โอ้นี่นี่เอาดูเลยเอาทีทีตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่
โอ้
ไซส์โล
มาสวินได้แล้วเหรอ
เออ เอ๊ะใหญ่แต่หัวเบ้ย ดูหัวนี่แบบไซส์โลอะ ลำตัวมันไม่น่าถึง เจอปลาบูอีกแล้วเหรอ โอ้ตายนี่ นี่ไงน้ำแห้งแล้วแดดมันร้อนเกินอ่ะ ใหญ่เหรอ
งับเลย
ฟังจากเสียงแล้วเนี่ยตัวใหญ่
นี่ครับปลาช่อน
อือเอาดูดูดู นู่นเอาดูดูนี่ อะไร เออ ไซส์โลอีกแล้วครับ โลกว่า โลครึ่ง เกือบสองโลอ่ะ เออ เออได้แล้วครับ ตัวใหญ่เลย อืม อ่ะ มือเดียว ไม่อยู่ครับ แรงเยอะ เกือบโล น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นจากบ่อแล้วครับ เสือครับ เสือ เสือครับ